นี้ชิมให้เด็กดูจะมาชิมข้าวแคบจากบูธสมาคมผู้พิการทางการเรียนรู้จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ มันจะมีสีรส original สีแดงนี่รสอะไรครับ
รสต้มยำค่ะ
สีแดงรสต้มยำแล้วก็ส่วนที่มีงาคือรสหวานลองชิมก่อนครับจะมาชิมทีละรสก่อนครับ เราชิมรส original ก่อน
ชิมถั่วลายเสือด้วยก็ได้นะคะ
นี่ถั่วลายเสือนะเดี๋ยวเราชิมทั้งคู่เลย มันงอมมันหอมงา อันนี้ออกเผ็ดเผ็ด ถั่วลายเสือมีรสอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นถั่วสิ้นลายค่ะ คือการนำไปต้มก่อนแล้วค่อยมาคั่วนะคะ
อันนี้อะไรครับนี่ถั่ว
ตัวนี้คั่วเลยนี่เป็นถั่วลายเสือค่ะ อันนี้เป็นถั่วสิ้นลาย
เดี๋ยวมาลองชิมถั่วสิ้นลายจาก ถั่วสิ้นลายแม่ฮ่องสอนนะครับเรามาชิมกัน มันกรอบเป็นอันหนึ่ง กรอบเหมือนกันราคา70 บาทนะครับ แล้วชิมรสสุดท้าย เอาแค่เมื่อกี้รสต้มยำมันจะออกเผ็ดหน่อยอันนี้รสหวาน โอเค อร่อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ